เมื่อยจังเลยเว้ยเมืญญ่อยฉันจะรวยเนี่ยเฮ้ย,ย,ยหน,หนูหนูมาทำอะไรตรงนี้อะพี่ตกใจหมดเลยอ่หนูไม่มีแม่หนูเลยมารอที่ถังขยะเผื่อจะมีคนมาเก็บหนูไปเลี้ยงหนูหิวอ่ะฮะกินเยอะๆนะคะค่ะ แล้วพ่อของหนูล่ะพ่อของหนูทำงานก่อสร้างทุกวันเลยค่ะแล้วตอนนี้หนูก็ไม่รู้ว่าพ่อของหนูอยู่ที่ไหนทิดแฉะก็ลูกกับมาก่อนเองถึงว่าเหม็นกลิ่นสาบคนจนมาแต่ไกลเลยนี่ชมพู่ เอาเด็กเนี่ยออกจากร้านเราไปเลยนะอยู่นี่ก็ลกร้านเราเปล่าๆคุณจะทําอะไรอะคะค่าอาหารฉันจ่ายแล้วคะ่ะอีกอย่างเนี่ยเขาคือลูกค้าของเราด้วยนะคะขาวหน้าอย่าให้ฉันเห็นหน้าแก๊กนะไม่ต้องไปสนใจนะมีอะไรรกินต่อดีกว่าเออเอางี้ดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าหนูยังไม่เจอพ่อมาอยู่พี่ก่อนก็ได้ โอเคเปล่าโอเคค่ะกินต่อเต้ยเฮ้ยพี่ชมพู่เป็นอะไรหรอคะช่วงนี้ขายไม่ดีเลยอ่ะเศรษฐกิจแย่มากสมัยเนี้ยเขาไม่นิยมซื้อหน้าร้านกันหรอกนะคะพี่อะต้องทำการขายแบบออนไลน์ค่ะนี่อันดับแรกพี่ต้องสร้างช่องก่อนจากนั้น พี่ก็ต้องถ่ายคลิปทำคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็อัพลงตรงนี้เลยค่ะอัพตรงนี้เหรอค่ะอ๋อไอเรื่องนี้เนี่ยนะพี่อะศึกษามานานมากแต่ก็ไม่เคยเอาใจแต่พอหนูสอนพี่แป๊บเดียวพี่ก็เข้าใจทัแแนแล้วเก่งอะเนี่ยเราอะแล้วใครสอนมาเหรอพ่อของหนูอะชอบศึกษาเกี่ยวกับการบริหารและการจัดก,การ แล้วพ่อก็พูดเรื่องเนี้ยทุกวันจนหนูอ่ะซึงซับหมดแล้วอ่ะค่ะพวกผู้ชายก็เหมือนกันทุกคนอย่างเงี้ยเนาะไม่ว่าจะรวยหรือว่าจนก็ชอบคุยในเรื่องแบบเนี้เดี๋ยวลองดูซิข้อตรงไหนแม่คะแม่แม่อยู่นี่แล้วลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะลูกรัก นอนกันนะคะลูกรัก<ๆ>กินเยอะๆนะคะเดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะนี่ีอเด็กเหลือคออก็ดอยังไงมาน้องกินตรงเนี้ยไปตรงนู้นไปไปนั่งกินข้างถังขยะนูน่นเกะกะลูกกระตางจริงเลย เจ็บตรงไหมหรือเปล่าพี่ขอดูหน่อยนี่จานฉันชดใช้มาเลยนะได้ค่ะเดี๋ยวจะชดใช้ให้แค่จานใบเดียวเองอะ่ะคุณจะระกหนาชดใช้มาใบเดียวไม่พอหรอกนะเพราะว่าจานเนี้ยคือซื้อมาเป็นเซตเซตละห้าสิบใบเพราะฉะนั้นอะ่ะจ่ายมาเลยห้าพันนี่มันปนเงนินนะชาดะทำไมไม่มีเงินหรอไม่มีเงินแล้วยังจะหาเหาใส่หวยเดี๋ยววันเนี้ย ฉันจะสั่งสอนคนจนๆแบบพวกแกเองไม่มีเงินฉันก็จะหักจากเงินเดือนแกไงคิดจะหักก็หักกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอคะเป็นแค่เด็กเสิฟอะยังจะมาพูดมากอีกเดี๋ยววันนี้เลขาตู้จะเข้ามาอย่ามาทําตัวเป็นตัวถ่วงฉันไล่เธอออกใส<า>่หัวไปซะไปสิทำอะไรอะเลขาตู้มาแล้วเหรอคะนี่แล้วเอ้อะไรกันไอคนจนสองคนนี้ค่ะ ทำร้านเราเหม็นทั่วไปหมดเลยฉันกำลังไล่พวกมันออกไปอยู่ค่ะ <c oughs> คุณหนูท่าประานหาคุณหนูมาตั้งสองวันแล้วนะครับคุณหนูก็ใช่นะสินี่เป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของท่านประธานเลยนะชื่อ <c oughs> คุณหนูนิมคุณหนูคะดิฉันผิดไปแล้วคะ่ะอย่าถือสาดิฉันเลยนะคะ ใครทําอะไรหนูไว้อะ่ะหนูไม่เคยถือสารหรอกแต่การที่คุณมาลางแก่พี่ชมอะ่ะหนูยอมไม่ได้เดึกขาดคุณหนูครับเดี๋ยวเรื่องนี้ปล่อยไว้หน้าพี่ของผมเองนะครับนี่เธอเธอถูกไล่ออกตองฉันอนิบ้ายก่อนออกไปไปดิพี่ชมพ่อคะหนูอยากให้พี่ชมอยู่ดูแลหนูต่อจังเลยคะ่ะ หนูให้พี่สามหมื่โหเดือนละสามหมื 3, เลยเหรอคะ No วันละสามหมืตั้งหากค่ะ <mug> เรามาเริ่มงานกันเลยไหมคะคุณหนูนิม <bs> หนูนิมคะหนูนิมให้พี่อ่ะเป็นพี่เลีเ้ยงแล้วก็ให้ค่าข้าววันละเป็นหมื่นแถม พี่พักก็หลูขนาดเนี้นี่สรุปว่าพี่มาทำงานหรือว่ามาพักร้อนกันแน่เนี่ยหนูพาพี่มาชิชิประสบสบายยังไงล่ะคะกระเป๋าค่ะสวัสดีค่ะคุณหนูดิฉันเพิ่งจะมาทำงานใหม่นะคะจะมาดูแลบ้านหลังนี้ จบสายตรงมาจากเมืองผู้ดีอังกฤษเลยนะคะโหเก่งมากเลยอ่ะนี่คือแม่ของหนูในอนาคตชื่อพี่ชมพูน้องนิมคะรีบไปเรียนเถอะนะคะเดี๋ยวจะสายไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะนี่เธออย่าคิดนะว่าแค่คุณหนูถูกใจเธออะ แล้วเธอจะปีนเกลียวท่านประธานได้เห็นว่าวันนี้เนี่ยท่านประธานจะกลับมาจากเมืองนอกทั้งรูปรรอแล้วก็ทั้งรวยแถมจบการศึกษาก็ดีฟังดูแล้วเหมาะสมกับฉันเป็นที่สุดแล้วถ้าฉันอยู่ที่นี่แม่บ้านจนจนไร้การศึกษาอย่างเธอยัมหวังขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณดูหนังสั้นเยอะไปหรือเปล่าคะาดไฟเข้าแซงหมดแล้วเนี่ย แต่ว่าฉันว่าการแสดงคุณยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะยายที่บ้านฉันอะยังเล่นดีอียวคุณนี้ค่ะยายเหรอได้ในเมื่อไม่เห็นหัวกันเจอดีแน่เดี๋ยว้ายแล้วครับเลยท่านช่วงนี้คุณหนูเป็นไงบ้าง อ๋อคุณหนูนิ่มเลยครับตัวติดกับชมพู่ที่เป็นแม่บ้านตลอดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งดูท่าคุณหนูนิ่มจะชอบใจมากเลยครับชมพู่ฮัลโหลฮะ,อะโอเคโอเคโอเคมีอะไรเปล่าคือว่าคุณพ่อผมป่วยหนักอยู่โรงพยาบาลนะครับท้งนั้นคุณกลับไปดูแลพ่อคุณเถอะแต่ผมขับเองอขอบคุณมากครับ นี่ท่านประธานหายไปไหนอ่ะทาไมคนขับรถอย่างนายถึงได้มาคนเดียวได้เธอคือฉันเป็นคนดูแลบ้านหลังนี้เ,เดี๋ยวนายช่วยรายงานเรื่องของท่านประธานให้ฉันฟังด้วยนะเรื่องส่วนตัวพวกนี้เนี่ยเธอมีสิทธ์อะไรมารับรู้รอ่ะแล้วนายมีสิทธ์อะไรมายอกย้อนฉันเป็นแค่คนขับรถเงินเดือนแค่หลักหมื่นมีสิทธ์อะไรมากล้ายอกย้อนคนของฉันคอยดูนะฉันจะหักเงินเดือนนาย ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อยนี่ไม่ม like ีตารลอยังไงไม่เห็นแล้วว่าฉันยืนอยู่ก็ฉันมากกว่าขยับแบบคุณทิ้งไงคะทำไหรอคนเราก็เป็นพนักงานเหมือนกันอะแล้วคุณอะเธอเอาพิสิตอะไรไปดูถูกคนอื่นเขาฮะหนอยออกรับแทนกันช่วยเหลือกันสันถานจริงๆเถอะถ้าว่างมากนักไ้ยังไงฮะแต่ถ้าว่างมากนักก็เย็นเนี้ยนายแล้วก็เธอเนี่ย ไปเตรียมอาหารมื้อเย็นเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วทำไรต่อฉันต้องการให้นายอะ โอ้โห oh, oh, ระดับมิชลินสตาร์มาทำเองเลยนะเนี่ยนี่และยังมีซูปอีกนะ มาแล้วค่ะอืมแหม่น่ะฮะ<า>อือหือเอเป็นแบบนี้ได้ไงอ่ะนี่ชมพู่คุณหนูเนี่ย ถ้าจะดีกับเธอขนาดนี้เนี่ยทำไมเธอกล้าทําของเนา่นาๆแบบนี้ให้คุณหนูกินด้วยคะฉันไม่ได้เป็นคนทํานะนี่เธอใช่ไหมที่แก้งฉันอะเธอทําพลาดเองอะท่าจะมาใส่ร้ายฉันอีกเหรอฉันจะโทรเรียกร,ปรอปภมันลากตัวเธอออกจากหมู่บ้านถ้าเธอกล้าเนี่ยก็ลองดูอนึกว่าใครคนขับรถที่เอง ที่เลี้ยงเด็กกับคนขับรถเจอกันแค่วันเดียวแต่สามารถสา,ารสัมผัสอันลึกถึงขนาดน,นี้ได้หรอ,อ <c oughs> นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะที่ฉันกล้าดีแบบนี้ได้เพราะว่าฉันดูแลบ้านหลังนี้และทุกคนในบ้านจะต้องฟังฉัน กลับมาแล้วเหรอคะไม่ครับลูกสาวพ่อพ่อพ่อเออแสดงว่าคุณคือคุณผู้ชายของบ้านหลังนี้เหรอคะทุกคนในบ้านเนี่ยต้องฟังฉันนะฮะไม่ใช่เธอไหนเธอบอกว่าเธอเนี่ยจบจากเมืองผู้ดีอังกฤษไงถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันขอใช้ภาษาอังกฤษกับเธอหน่อยแล้วกัน Get out นี่เดี๋ยวฉันไปให้ฟังนะออกไปซะเอ่อคุณคือท่านประธานเั้นก็แสดงว่าคุณหนูนิมเนี่ยคือลูกสาวของคุณเหรอคะเหลือจะให้ไปสามีในอนาคตก็ได้นะคะไม่ติด พอก็ไม่ติดค่ะ